สวัสดีครับผมเกตตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวตลาดนัดเทพลีลาของเรานะครับ
วันนี้เกตตี้จะมารีวิวร้านอะไรครับ
เห็ดเขย่านะครับ
ดูชื่อร้านก่อนครับ ชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อร้านว่าเห็ดเขย่านะครับ
และก็อะไรครับ
ผักทอดนะครับ
ผักทอดนะครับ
ชิ้นละ5 บาทนะครับ ชุดละ20 บาท
อ๋อ สวัสดีครับแม่ค้าครับ แม่ค้ามีขายอะไรบ้างครับ ปลาไข่
3 ตัว
3 ตัว 20
อันนี้เห็ดห่อสาหร่าย
เห็ดห่อสาหร่ายชิ้นละ5 บาทครับ
อันนี้สาหร่ายเศษสาหร่าย จานละ20อันนี้ปูอัด อันนี้เป็นเห็ดเข็มทองล้วน อันนี้ผักบุ้ง
ผักบุ้งนะครับ
ใช่
ตรงนี้อะไรครับ
อันนี้เหมือนกันค่ะเป็นเห็ด
อ๋อเหมือนกันนะครับ มีกี่รสชาติครับ
มีสี่รสชาติ มี spicy ปาปริก้าบาร์บีคิวชีส
อ๋อ คราวนี้เราขอดูขั้นตอนทอดได้ไหมครับ ทอดเห็ดใช่ไหมครับ
ทอดเห็ดครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดอะไรครับ
อันนี้เป็นเห็ดออรินจิ
ออรินจินะครับ ช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์ขายที่ไหนครับ
ขายที่หมู่บ้านนักกีฬา
ที่เดียวเลยเหรอครับ เป็นตลาดใช่ไหมครับ
เป็นตลาดแต่ว่าไม่มีวันพฤหัสกับวันอาทิตย์
อ๋อเสาร์อาทิตย์ขายที่ประจำเลยใช่ไหมครับ ที่เทพลีลานี่ขายดีไหมครับ
ขายดีอยู่
ครับ รอบนี้ประจำเลยใช่ไหมครับ
ใช่ประจำ
ตัวไหนขายดีสุดครับ
จะเป็นเห็ดล้วนแบบ
เห็ดล้วนชุดหนึ่งนะครับ อุดหนุนนะครับ เห็ดล้วนแล้วก็เอาแบบรวมด้วยนะครับ อย่างละชุดนะครับ พอทอดเสร็จแล้วก็จะมาใส่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ เกสจะได้รสชาติอะไรครับพี่เขาจะโรยให้ครับ
ชีส
เอาชีสนะครับชีส
เอาใส่รวมกันเลย
ใส่รวมกันเลยครับ นี่พี่เขาจะเขย่านะ มีน่าเรียกว่าเห็ดเขย่านะครับ นั่นเขย่าแล้ว โอ้เห็ดเขย่าอย่างนี้นี่เองนะครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้40 บาทจ้ะ
40 บาทนะครับเกตตี้ให้ตามพี่เขาครับ แล้วก็ให้นามบัตรพี่เขาครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับลงช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ
โอเคนะครับขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ ขายดีๆรวยเฮงนะครับ เกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วนะครับตลาดนัดเทพลีลานะครับ ลาไปแล้วนะครับร้านเห็ดเขย่านะครับ ลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ